สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปุ่นเอาเมนู แกงกุ้งกับยอดพร้าวใส่สะตอกับลูกเลี้ยงมาฝากนะคะ นี่ค่ะวัตถุดิบหลักค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ เอาเครื่องแกงทีแล้วก็ เคยใส่ลงไปนะคะ ในอัตราเท่ากันค่ะ แล้วก็เติมน้ำสะอาดนิดนึงนะคะเผื่อว่าไม่ให้น้ำกะทิข้นเกินไปค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่หัวพร้าวลงไปค่ะ เราจะใส่ของที่สุกยาก ลงไปก่อนนะคะ ใส่หัวพร้าวเป็นอันดับแรกค่ะ ถ้าเพื่อนต้องการแกงให้น้ำมากก็เราเพิ่มเครื่องแกงกับน้ำทีลงไปนะคะ นี่ค่ะ ยอดพร้าวสุกแล้วคุณก็จะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ชูรสนะคะ ยังไม่ใส่เกลือหรือว่า น้ำปลาค่ะ เพราะว่าใส่กะปิลงไปแล้วค่ะ ก็ต้องชิม ไปด้วยนะคะเดี๋ยวจะรสเค็มเกินไปค่ะ คุณจะเติมน้ำทีอีกนิดนึงค่ะเพื่อความนัวนะคะ รสชาติเข้มข้นดีแล้วค่ะ ปรุงรสได้ตามต้องการแล้วปุ่นก็ใส่กุ้งลงไปค่ะ ตามด้วยลูกเลี้ยงและก็ลูกต๊อนะคะคุณจะไม่ข้นค่ะ ตอนนี้เปิดไฟแรงเลยนะคะ เพื่อว่าไม่ให้กุ้งข้าวค่ะ เราจะไม่คนเลยค่ะ ให้เดือดเต็มทีนะคะ เดือดแล้วเราก็ค่อยๆใช้ ทัพพีคนเบาๆค่ะ เพื่อจะให้เนื้อกุ้งสุกทั่วถึงนะคะ นี่ค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่พริกชี้ฟ้าแล้วก็ใบกรูดฉีกนะคะเพิ่มสีสันในแกงเรา หน้าตาน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ ก็ทำง่ายๆไม่ยากนะคะ เปลี่ยนจากยอดพร้าวเป็นหน่อไม้สดได้ค่ะหน่อไม้สดก็ร่อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ พอ สุกสลอดก็ ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลย กินกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะคะ ร่อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ อร่อยค่ะแนะนำ และพบกันใหม่เมนูต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ